ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูตรงซอยนานานะคะ เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามนะคะเดี๋ยวจะไปดูตรงที่เคยอยู่เคยกินนะคะ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาไปตรงซอยค่ะเดี๋ยวไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซอยนานานะคะ ตั้งแต่ คิดถึงนะคะ ตั้งแต่ ก็มีร้านเปลี่ยนไปเยอะนะคะ เกือบจะ15 ปีที่แล้วอะค่ะ นานมาก ตรงข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นนานาพลาซ่านะคะ ตรงที่ เราเคยมาเกิดอยู่ตรงนี้มาทำงานนะคะ เมื่อ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วนะคะ นานมาก 15 ปี แล้วก็กลับคืนมาดูอีกรอบนี้นะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ที่ทำงานเดิม นะคะ ไม่มีอะไรรีวิวให้ดูวันนี้รีวิวสถานที่ทำงานนะคะ ย้อนกลับไป 15 ปีที่แล้ว วุ่นวายมากชุลมุนนะคะ อันนี้มันต้องเป็นซอยแบบว่าซอยยาวเนาะ เป็นแบบว่าซอยยาวอะ
ถ้าเจ๊จะเอาแบบแห้งเลยก็เป็นแบบนี้ อันนี้แบบสุกค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบสุก แล้วเนี่ยยังไงก็อันนี้เล็ก
150จ้ะ สั่งกรอบสิจะกรอบกระเพาะ สั่งกรอบ
แล้วก็กรอบกระเพาะกลาง
อันนี้ทุกปีที่ขนาดจะเท่า
กันจริง ๆ ด้วย อีโก เกี่ยวย่างไปเตะกับป้องมันนี่ <laughs> ย้ายอะไร เกี่ยวย่างไปเตะกับป้องแล้วไหมเนาะ <coughs> ฮะ เบลล่าไม่ถ่ายรูปหรอ เย็นค่ะ อันนี้ไม่ใช่มัน4 โมง4 โมงเท่าไหร่4 โมงกว่าใช่ไหม
4 โมงพอดี 4 โมง 4 นาที
ก็มันไม่ยังมาไม่ถึงหรอกรถมันติด อันนี้เหมือนพระเอกเหมือนพระเอกหนัง เสื้อสีฟ้า ก็ลวงเข้าไปเลยสิ
ซื้อยาแก้แพ้
อ่ะเออไปซื้อสิ ฮะ อันนี้เป็นซอย15นะคะ สุขุมวิทซอย15แล้วมันหลับหลับแล้วก็หลับแบบเหนื่อยด้วยนะเม็ดเหลือง หลับแน่นหลับลึกนะสำหรับฉันถ้าฉันกินนะ
ถ้าหลับก็คือไม่เหนื่อยไม่มาก็ เหนื่อยแต่ก็นี่ไงโรงแรมดีที่มาถ่ายเรื่องหลงไฟ
อะไรนะ นี่นะคะโรงแรมข้างหน้าเรานะคะ เรื่องหลงไฟนะคะ เป็นโรงแรมที่ถ่ายเรื่องหลงไฟนะคะ นิลาเหรอหรืออะไรนะ
การแก้ว
เออการแก้ว นะคะ นะคะเห็นไหม Night Hotel นะคะ โรงแรมการ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมก้านแก้วนะคะ เนี่ย ก้านแก้วเหรอ หรืออะไรนะ หลงไฟละครเรื่องหลงไฟนะคะ